จดหมายเหตุกรุงศรี ในสังคมที่เท่าเทียมของชาว LGBTQ+ กลุ่มหนึ่งที่มีสไตล์โดดเด่น แสดงออกชัดเจนและเปิดเผย คือกลุ่มสาวหล่อที่เราอาจพบเห็นได้ทั่วไป เมื่อย้อนกลับไปในช่วงสมัยรัชกาลที่ หก ถึงรัชกาลที่ เจ็ด กลุ่มสาวหล่อในยุคนั้นอาจยังไม่เปิดเผยตัวตนอย่างชัดเจนเช่นในทุกวันนี้ แต่ก็จะมีสาวหล่อที่จัดได้ว่ามีความ popular มากกว่าใคร เพราะอยู่ในกลุ่มนักแสดงละครร้อง ละครร้องนี้พัฒนามาจากการแสดงละครใน โดยใช้นักแสดงเป็นผู้หญิงล้วน ผู้ที่ได้รับบทพระเอกก็จะเป็นหญิงที่แต่งตัวเป็นผู้ชาย ท่าทางทะมัดทะแมง เท่ และมีเสน่ห์ จนทำให้คนดูส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงชื่นชอบ ติดตาม และบางคนก็ครองตำแหน่งแม่ยกประจำ เพราะพระเอกสาวหล่อเพียงคนเดียว กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย